สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตติกร แข็งพิลา หรือครูอ้อมนะคะ ครูศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษค่ะ วันนี้นะคะครูอ้อมก็มีกิจกรรมดีๆ ที่จะช่วยส่งเสริมพัฒนาการด้านสติปัญญาในเรื่องของการรู้จักคำหมวดหมู่ผลไม้มาฝากเด็กๆกันนะคะ ค่ะเด็กๆคะซึ่งกิจกรรมในวันนี้ที่ครูอ้อมนำมาฝากเด็กๆ ก็จะมีอยู่ด้วยกันสองกิจกรรมนะคะ ก็คือ กิจกรรมที่หนึ่งเรียนรู้จากบัตรภาพผลไม้นะคะ และกิจกรรมที่สองทดสอบความเข้าใจโดยวงล้อเสี่ยงทายผลไม้นะคะ ซึ่งเด็กๆจะใช้บัตรภาพในการยกตอบคำถามของครูอ้อมนะคะ ค่ะและกิจกรรมที่ครูอ้อมนะคะนำมาฝากเด็กๆในวันนี้จะทำให้เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้นะคะ ว่าผลไม้ทั้งห้าชนิดที่ครูอ้อมนำมาฝากนะคะ ได้แก่แตงโม ส้ม ทุเรียน มังคุด และแอปเปิลนะคะ ว่า ลักษณะของผลไม้มีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ สีของผลไม้มีสีอะไรบ้าง และเนื้อข้างในของผลไม้นะคะ จะมีลักษณะเป็นอย่างไรนั่นเอง เป็นไงคะ น่าสนใจไหมคะเด็กๆ ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ เด็กๆ ก่อนที่เราจะมาฝึกกันนะคะ เรามาดูว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในกิจกรรมนี้มีอะไรบ้างนะคะ อุปกรณ์ชิ้นที่หนึ่งก็คือบัตรภาพนั่นเองนะคะสองก็คือวงล้อเสี่ยงทาย และสาม บัตรภาพที่เอาไว้สำหรับให้เด็กๆนะคะ ช่วยในการยกตอบคำถามคุณครูนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาเริ่มกิจกรรมการเรียนการสอนกัน ก่อนอื่นเลยนะคะครูต้องถามเด็กๆก่อนว่าเด็กๆรู้จักผลไม้ชนิดอะไรบ้างเอ่ย ช่วยครูตอบหน่อยลูก รู้จักอะไรบ้าง อ่า รู้จักอะไรคะ แอปเปิ้ลเหรอคะ ใช่ค่ะ แอปเปิ้ลเป็นผลไม้ที่อร่อยมากเลยเนาะ มีรสหวาน สีอะไรลูก สีแดงใช่ไหมคะ เยี่ยมมากค่ะ เก่งมากเลย ตบมือตัวเองหน่อย ค่ะ และเรามาดูนะคะ ผลไม้ที่ครูอ้อมนำมาฝากเด็กๆในวันนี้นะคะ เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้จะมีอะไรบ้าง และวันนี้นะคะครูอ้อมก็มีผลไม้ มาฝากเด็กๆทั้งหมด ห้า ชนิดด้วยกันนะคะ พร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังเอ่ย อ่า ไปเรียนรู้พร้อมๆกับครูอ้อมเลยนะคะ เรามาดูผลไม้ชนิดที่หนึ่งนะคะ ที่ครูอ้อมนำมาฝากก็คือ แตง อะไรเอ่ย อะไรคะ อ่า แตงโมเก่งมากค่ะ แตงโมนะคะมีลักษณะ ผลกลมนะคะเนื้อข้างนอกนะคะหรือผิวข้างนอกจะมีสีอะไรเอ่ยคะ สีเขียวนั่นเองนะคะมีสีเขียวเนื้อข้างในสีอะไรลูกสีอะไรอ่าเรามาดูพร้อมๆกันเลยปึ๊บสีแดงนั่นเองนะคะเนื้อข้างในของแตงโมนะลูกจะมีลักษณะเป็นสีแดงนะคะและมีเม็ดอยู่บริเวณรอบๆซึ่งเม็ดจะมีสีดำนะคะ อ่านี่คือ แตงโมนะคะต่อไปเรามาดูชนิดที่สองนะคะชนิดที่สองก็คือ อะไรคะ ส้มถูกต้องค่ะส้มนะคะส้มลักษณะก็เป็นวงกลมเหมือนกันนะลูกซึ่งส้มนะคะเนื้อข้างนอกก็มีสีส้มและเนื้อข้างในก็มีสี ส้มเหมือนกันนั่นเองนะคะซึ่งเนื้อของเขาเนี่ยก็จะเป็นเกล็ดๆนะคะแล้วก็มีเม็ดอยู่รอบๆนะคะภายในลูกของเขานั่นเองเนาะ อ่า นี่คือลักษณะของส้มนะคะ ต่อไปผลไม้ชนิดที่สามที่ครูอ้อมนำมาฝากก็คือ อะไรเอ่ยมังคุดนั่นเองถูกต้องค่ะมังคุดนะคะจะมีลักษณะเป็นวงกลมเหมือนกันนะคะซึ่ง เนื้อข้างนอกของเขาหรือผิวข้างนอกของเขาเป็นยังไงคะมีลักษณะสี ม่วงถูกต้องค่ะมีสีม่วงนะคะและเนื้อข้างในเรามาดูกันเป็นอย่างไรปึ๊บ เนื้อข้างในนะคะก็จะมีลักษณะเป็นริ้วๆนะคะมีริ้วๆมีสีขาวนั่นเองซึ่งเวลารับประทานเข้าไปนะคะก็จะมีรสหวานและข้างในก็จะมีเม็ดอยู่ด้วยเวลาเราทานไปนะคะเราก็ต้องเอาเม็ดของผลไม้ ชนิดนี้ออกด้วยนะคะเพราะรับประทานไม่ได้เนาะ ค่ะและชนิดต่อไปนะคะคืออะไรคะเด็กๆแต่แทน แอปเปิลนั่นเองนะคะแอปเปิลของเรานะคะก็จะมีลักษณะคล้ายๆเนาะคล้ายๆทรงกลมเพราะว่าอ่าแล้วก็มีส่วนที่เป็นเส้นโค้งนะคะแบบนี้จะไม่กลมมากนะคะด้านล่างก็จะมีเส้นโค้งเว้าอยู่ข้างล่างนะคะสีของเขาก็จะมีลักษณะเป็นสีแดงนะคะเรามาดูเนื้อข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างแน่ เป็นไงคะเนื้อของเขานะคะก็จะมีลักษณะเป็นสีขาวแล้วก็จะมีเม็ดอยู่ด้านในสองเม็ดแบบนี้นะคะเมื่อเราผ่าเข้าไปเราจะเห็นลักษณะเป็นอย่างนี้แต่จริงๆเนื้อไม่ได้มีสองเม็ดนะลูกมีมากกว่าสองเม็ดนะคะแต่อันนี้เวลาที่เราเห็นภาพก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นั่นเอง นะคะมีใครเคยทานแอปเปิลไหมคะอืม เนาะแอปเปิลมีรสชาติหวานนั่นเองเนาะถ้าใครเคยทาน อ่ะมาดูชนิดต่อไปนะคะอันนี้เป็นผลไม้ที่ครูอ้อมชอบทานมากๆเลยนั่นก็คือ ทุเรียนนั่นเองนะคะ ทุเรียนนะคะ ลูกของเขาจะไม่กลมนะลูก ทุเรียนจะมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นเลยก็คือ เขาจะมีหนามอยู่รอบตัวเลยนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ผิวข้างนอกนะคะ จะมีลักษณะสีคล้ายๆกับสีเขียวอ่อนนะคะ สีเขียวอ่อน แล้วก็มี อาจจะบางลูกที่สุกมากๆก็จะมีสีเหลือง นะคะ สลับมา เรามาดูเนื้อข้างในนะคะ เนื้อข้างในของเขานะคะ จะมีลักษณะเป็นแบบนี้น่ากินไหมคะเด็กๆนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นพูนะคะ ซึ่งพูแต่ละพูเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นสีสีเหลืองนะคะ ซึ่ง ก็หน้าตาน่ารับประทานมากเลยใช่ไหมคะครูอ้อมก็ชอบทานนะคะ อ่าเป็นอย่างไรบ้างคะผลไม้ที่ครูอ้อมนำมาฝากทั้งห้าชนิดเด็กๆเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วต่อไปนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆลองทดสอบความเข้าใจโดยการใช้วงล้อเสี่ยงทายผลไม้นั่นเองแอนแอนนะคะ เดี๋ยวคุณครูอ้อมนะคะ จะหมุนวงล้อนะคะ จะหมุนวงล้อไปรอบๆนะคะ แล้วเมื่อวงล้อไปหยุดที่เนื้อของผลไม้ชนิดไหน ให้เด็กๆนะคะ ช่วยกัน เลือกบัตรภาพเพื่อยกที่จะตอบครูอ้อมว่ามันคือผลไม้ชนิดใดบ้างนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ใครพร้อมแล้วขอเสียงหน่อยค่ะ อ่า ถ้าใครพร้อมแล้วโบกมือให้ครูหน่อย โอเค เก่งมากค่ะ เด็กๆพร้อมกันแล้วเนาะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ครูอ้อมจะหมุนแล้วนะครูอ้อมจะหมุนแล้วนะหนึ่งสองสาม ปิ้วอ่า หยุดที่ตรงนี้ อ่า เดี๋ยวครูอ้อมก็ขึ้นมาด้านบนนะคะ ผลไม้ที่มีเนื้อลักษณะเป็นสีแดง รอบๆมีเม็ดสีดำนะคะ แบบนี้ครูอ้อมสอนไปแล้วนะคะ ในบัตรภาพ มันคือผลไม้ชนิดใดเอ่ย ติ๊กตอก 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 นะคะ อ่า ช่วยคุณครูอ้อมเลือกนะคะ เลือกบัตรภาพนะคะ ว่าคือผลไม้ชนิดอะไร หนึ่ง สอง สาม แทนมันคือ แตงโมนั่นเองเก่งมากค่ะ ปรบมือให้เพื่อนด้วยนะคะ ผลไม้ชนิดนี้ก็คือแตงโมเก่งมาก ต่อไปอีกสักครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ ต่อไป หมุนแล้วนะคะ ปิ้ว อ่าหยุดที่เนื้อผลไม้ชนิดนี้ คือผลไม้อะไรเอ่ย ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกช่วยครูยกหน่อยส้มไหมนะ เอ๊ะมังคุดหรือเปล่าแอปเปิ้ลหรือเปล่า อ่า แทน แตงโมใช่ไหมไม่ใช่มันคืออะไรคะทุเรียนนั่นเองนะคะทุเรียนจะมีลักษณะเนื้อเป็นแบบนี้นะคะเก่งมากค่ะ อ่าแสดงว่าเด็กๆทุกคนเข้าใจเป็นอย่างดีนะคะกับผลไม้ทั้งห้าชนิดที่ครูอ้อมนำมาฝากในวันนี้หลังจากที่เรานะคะได้เล่นเกมเสี่ยงทายผลไม้นะคะถ้าเด็กๆนะช่วยครูในการตอบคำถามจาก วงล้อเสี่ยงทายผลไม้นะคะได้สามป้ายขึ้นไปนะคะถือว่าเด็กๆเก่งมากเลยนะคะแต่ถ้าเด็กๆยังตอบไม่ได้สามป้ายขึ้นไปก็ไม่เป็นไรนะคะค่อยๆฝึกกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวเด็กๆก็เก่งกันเองนะคะเนาะ คุณครูเป็นกำลังใจให้นะคะไหนเราลองมาทบทวนให้ครูอ้อมฟังหน่อยซิว่ามีอะไรบ้างชนิดที่หนึ่งก็คือ อะไรคะทุเรียนใช่ไหมคะทุเรียนมีหนามสองส้มสามแตงโม สี่ แอปเปิ้ลและชนิดสุดท้ายก็คือ มังคุดเก่งมากค่ะเด็กๆเนาะผลไม้ที่ครูอ้อมนำมาสอนเด็กๆในวันนี้เด็กๆก็เข้าใจแล้วนะคะเป็นอย่างดี เนาะแล้วครูอ้อมจะนำกิจกรรมดีๆแบบนี้มาฝากเด็กๆกันอีกนะคะซึ่งในวันนี้ครูอ้อมก็ฝากไว้เท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย